สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องงานเราละร้อย V หนึ่งนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับอ่า Rollercoin อี พี ที่แปดนะ เล่นเกมได้เงินจริงขุดบิตคอยน์ขุด ethereum ขุด dogecoin นะ อันนี้เรา อี พี ที่แล้วเนี่ยเราก็พูดถึงกิจกรรมนะที่มีเวลาเนี่ยที่เราจะ เหลือสองวันนะอ่าเหลือสามวันจริงๆสี่วันนะแต่นี่ก็ผมไปลองหาตอนแรกผมคิดว่ามันหาไม่ได้นะเครื่องขุดตัวนี้นะเห็นไหม อ่าผมไปหา หาในตลาดผมคิดว่ามันหาไม่ได้เอ้แต่มันหาได้แต่ว่าผมคิดว่าพวกเนี้ยผมเคยเห็นอยู่นะแต่ว่าไอไอไอเนี่ย ไอปูเนี่ยผมคิดว่าหาไม่ได้แต่ก็ผมหาได้นะ เออแต่ว่าผมแค่หาไม่ถูกมันก็มีคนมีคนที่เซลล์ขายนะอย่างอย่างไอเนี้ยมันจะเป็นอ๋อเป็น ซี พี ยู นะผมก็เพิ่งรู้นะ คือเคยแต่ประกอบเองไม่เคยซื้อขุดนะเออ ไม่เคยซื้อนะอันนี้ก็เซลล์เราสามารถเซลล์ได้นะ เนี่ยเพราะบางคนก็มีอะไรกิจกรรมเพราะว่าผมก็บอกตรงว่าผมก็เพิ่งกลับมาเล่นนะผมก็เล่นนิดๆหน่อยๆผมก็นี่จะกลับมาเล่นจริงจังแล้วนะอ่าเดี๋ยวเราก็จะไปประกอบ rig กันนะ rig แรกนะ เครื่องขุดเนี่ยน่าจะพอสร้างรายได้นะ ก็ไปปั๊บ อ่า ไปเลย ติ้งนี่ เนี่ยอันนี้คือการประกอบนะและนี่ก็มีเวลา ตึ๊ก เรียบร้อยอ้าวเราสามารถซื้อได้อีกเหรอ อ่าผมไม่รู้นะว่ามันซื้อได้อีกนะเดี๋ยวไปซื้อ แต่ถ้าตัวใหญ่มันจะคุ้มกว่าหรือเปล่าตัวตัวใหญ่มันน่าจะคุ้มกว่านะเพราะว่าแรงขุดมันสามร้อยเนี่ยอันนี้คือเครื่องขุดที่ได้มาในซีซั่นนี้นะ โอ้ย นี่แรงขุดเท่าไหร่เนี่ยแรงขุด ที เอช นะ สองร้อย ที เอช เนี่ย สองร้อย ที เอช นี่ก็คือแบบว่าโอ้ได้พอยต์ อ่า ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บในสองร้อยสี่สิบนี้ก็มันเพิ่มสี่สิบนะเพิ่มมาสี่สิบ ที เอช อันนี้เนี่ยมันแรงขุดเนี่ยมันก็จะประกอบด้วยหลายสิ่งหลายอย่างนะ มันประกอบด้วยเครื่องขุดแล้วก็กำลังขุดที่ผมเล่นเองนะอ่าเนี่ยก็ ก็ถือว่าเยอะนะเพราะว่า <laughs> เยอะไหมหรอมันก็มันรวมๆแล้วก็ขุดไอเนี่ยคือถ้าผมไม่มาเล่นเกมแรงขุดก็จะลดลงแต่ว่าถ้าเรามีเครื่องขุดจะเยอะเนี่ยมันก็จะปั๊มปั๊มปั๊มเรื่อยๆนะอ่า ก็ถือว่าโชคดีนะอ่าเดี๋ยวเรา เราจะไปล่าตัวที่สองกันดูดิว่าเราจะพอทำได้ไหม โอ้โอ้ได้กิจกรรมเต็มปุ๊บได้เครื่องขุดโอ้กระจุยกระจายเลยนะ อ่าคือพวกนี้มันก็จะมีกิจกรรมมันจะได้อยู่นะเหมือนซื้อเครื่องขุดซื้ออะไรเนาะ อันนี้ ได้พอยนะเดี๋ยวเราไปตามล่า อันดับแรกเราเอาไปตามล่าไอ้เครื่องขุดต่อเลยป่ะ เนี่ยติดใจ เดี๋ยวเรา ต้องไปหา ปูที่มันเป็นปูทูก่อนนะปูทู นะปูทู เออแล้วดูราคาอันนี้ก่อน เดี๋ยวผมต้องเปิดเปิดเป็นสองหน้านะโอ้ ผมวางอันนี้ผิดอีกแล้ว อ่า เดี๋ยวก่อน งง อ่ะเปิดหน้านี้ขึ้นมาก่อน อ่าเครื่องขุดนะเป็นกิจกรรมนะ อ่าอันนี้ก็เราก็ทำอะไรอันนี้ต้องเป็นปูทูนะไม่รู้ราคาปูทูเท่าไหร่แล้วก็จะมีค่าประกอบอีกไอ้ที่ผมซื้อเนี่ยสองกว่าๆอันนี้อาจจะถึงสี่หรือเปล่าเพราะแรงขุดนี่มันสี่ร้อยอันนี้สามร้อยตัวนี้อาจจะ เป็นสิบเลยก็ได้อ่ะลองลองไปดูไอ้ปูทูมีปูทูหรือเปล่าเพราะพวกนี้มันใช้ ใช้อะไรเป็นสีอันนี้สีเขียวไอ้พวกไอ้พัดลมเนี่ยผมมีเยอะอยู่เอ้ยผม ขาดอีกสองชิ้นนี่นาแล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวดูก่อน อ่า เป็นพวกสีฟ้านะ อาจจะไปหาไอ้พวกนี้มันจะอยู่ในโซน ซี พี ยู นะ โซน ซี พี ยู อันนี้ก็เคยขายนะเดี๋ยวก่อน ผมก็ไม่เคยเข้ามากิจกรรมประกอบเครื่องขุดเคยจะประกวดเองเล็กๆน้อยๆหรือมันจะอยู่หน้าไหนนะโอ้มัน อ่ะ ดูสิเราจะโอ้โหนี่ไงใช่ไหม ใช่หรือเปล่าปูปูเลเวลสอง มันจะมีปูยักษ์ อันนี้อันนี้ไม่ยักษ์มากปูกลางๆแล้วก็หาอันนี้อีกไม่กี่ชิ้นก็น่าจะครบแล้วปูยักษ์กี่บาทวะ แพงมากเลย โอ้ my god แพงจังเลยอ่ะ เดี๋ยว สามวันถ้าเราเล่นแบบ โคม โอ้ตายตายตายมันแพงเลยปูตัวนี้แต่ดูที่มัน ราคามันอาจจะไม่เท่ากันก็ได้นะ โอ้กิจการขนมปังเนี่ยบางคนมีเป็นร้อยอันเลยฮะ มันมีอ่าบางคนมีกิจการโอ้ ปูนี่แพงมากเลย บริษัทข้ามมันมันมันหมดเดิมแล้วเหรอ ไปดูกันนะ สิบสองตัวมันราคาเท่าเท่าเดิมใช่ไหม เออ ถูกเลยสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราตุนกันเผื่อวันสุดท้ายมันจะลดราคาเหลือสักยี่สิบนะ เออ ไอปูไอปูตอนนั้นผมซื้อเท่าไหร่นะ รู้สึกว่ามันผมซื้อ สองเองมั้งแต่กี้ผมซื้อสองเออราคามันคงไม่เท่ากันแหละ นะ มันสามจุดเก้าถ้าเจอสักยี่โอ้โหยี่สิบก็ไม่มีตังค์กัน โอเคโอเคเราก็ถือว่ามาดูแล้วกันเดี๋ยวถ้าวันสุดท้ายยังไงก็อาจจะ ซื้อเครื่องขุดเพิ่มนะ เออนี่ ราคามันไม่เท่าจริงด้วยบางตัวนี่มันแค่แค่แค่เท่าไหร่เองเนี่ยเออหรือเราจะซื้อตัวเล็กแค่ไอตัวนี้ไม่มีกี่ตัวเนี่ยมันมีโอ้สองพันตัวเลยเหรอ เออเพราะอันแรกมันถูกนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันก็มีหลายตัวอยู่นะ อ่า ราคา ศูนย์จุดสาม เอ้ยมันไม่เท่ากันเดี๋ยว เราดูปูตัวใหญ่ที่ มันอาจจะ ต้องลองรีเสิร์ชทุกวันอาจจะฟุกฟุกปูราคายี่สิบ อันนี้ปูใหญ่ใช่ไหม เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเวอร์ชันละ อันนี้คือคนขายนะคนมาขายนี่ไม่ไม่ใช่เรา อ่าเราซื้อขายกับคนนะเนี่ยเพราะราคามันไม่เท่ากัน โอ้เราไม่ได้เล่นนานเราพลาดหลายกิจกรรมเลยแฮะ เนี่ยอันนี้เห็นไหมหกเออใช่เฮ้ยแต่ปูนั่นถูกอ่ะ มันอยู่หน้าสิบเจ็ดเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะลองแบบทำกำไรสิเดี๋ยวก่อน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  มันอยู่หน้าสิบเจ็ดใช่ไหม เออ เรามีแผนเรามีแผน มันเป็นของปลอมหรือเปล่าวะ เพราะบางร้านมันก็ขายเท่าไหร่บางร้านมันก็ขายบางร้านขายเจ็ดบางร้านขายแปดอยู่นะ แต่กี้เจอร้านขายถูกมากของจริงหรือเปล่าวะ นี่สามเก้าเนี่ยโอ้โหปูเพียง มันปูตัวกลางนะ ที่เราเจอหน้าสิบเจ็ดนี่นี่นี่โอ้โหสามสามเพียงเพียง หรือเขาจะตั้งราคาผิดหรือเปล่าเขาจะหลอกเลยหรือเปล่า อ๋อ ที่เห็นอยู่แถวๆนี้มันหายไปไหนแล้ววะ หรือคนลากไปแล้ววะ คนอาจจะลากไปแล้วก็ได้ โอ้เซ็งเลย ตะกี้เจอถูกมาก เอาไปสักสามนะ ใช่ใช่โอเค อ่าถึงลงทุนก็ไม่กี่บาทนะ ใช้ปุ๊บปุ๊บอ่ะมันซื้อได้กี่มีมีกี่ตัวนี่เดี๋ยว เขาเหลือกี่ตัวดูสิ อ่ะเดี๋ยวดูก่อน นี่ตัวนี้ โอ้ คนละตัวว่ะ โอ้เกือบโดนหลอกแล้ว เกือบโดนหลอกคนละตัวกันโอ้เซ็งเลย การค้าล่มจมโอเคแค่นี้แหละ งง ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะโอ้งงวันนี้เราก็ประกอบลิกไปแล้ว หนึ่งลิกนะ โอ้เซ็งเซ็ง ดูพลาด เข้ามาช้อปปิ้งใหม่เผื่อจะเจอของนี้ ได้ลิกเป็นเนื้อหนึ่งอันนะวันนี้นะ ปึ้งนี่ วันนี้ได้ซีซั่นนี้จะให้ได้เต็มๆเหมือนชาวบ้านนะเดี๋ยวหาวิธีก่อนโอเคเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย